พี่น้องครับ มันก็วางไม่ลงแล้วและอีกสักกิดลาวนั่นเลย ยังยืนห่างเบือนนะครับถึงไม่สวมเม็ดก็ไม่เปลือ ไอ้โควิดมันยบอยู่เจน ว่าท่านนั้นมีความตั้งใจที่จะเดินทางมาร่วมงาน ไม่ว่าวันนี้และจะต้องไปถ่ายรูปในโดมพิธีส่งสักที เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกพี่น้องครับต้องมีหลักฐานเพนั่นเลย ไม่ว่าที่ทำให้ดีปลื้อนะครับแต่ถ้าเรานั้นไม่มีหลักฐานไม่โพสต์ไม่ลงลายนี่ ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าอยู่ในเนื้อหาเดียวกันทั้งสิ้น แต่ไล่ถามบอกว่าเออโดยส่วนใหญ่มางานศพมันก็ต้องมานั่งให้เรียบร้อยอย่างนี้เป็นพอสมควร มีการทักทายกัน พอสมควรรู้สึกอบอุ่นนะครับวันอ่อนแอมันก็ โรคร้ายมันก็รุมเราก็เป็นเรื่องปกติ มีตาโตมาบอกกะว่ามาเออปักฟืนความรู้สึก สัก วันสองวัน
กับพี่น้องที่มาจากต่างถิ่นต่างจังหวัดว่า ด้วยความรักและผูกพันที่ท่านสสสุพลจุลใส รัก โทนต่อครอบครัวของท่านอภิชา เมื่อท่านต้องจากโลกนี้ไปท่านสสบอกว่า ในช่วงสองสามวันสามสี่ห้าวันที่ผ่านมาจึงได้ให้โอกาสและที่สำคัญที่สุด ให้เกียรติมาร่วมงาน นี่คือความผูกพันที่ผมไม่สามารถจะเอ่ยได้ทั้งหมด แต่ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ คืนนี้เราจะพบใจ และก็จุดเทียนขอศีลด้วยครับท่านนายกครับและท่านสสครับ ขอบคุณท่านกับท่านนายกสุธรรมครับ ขอบคุณท่านนายกสุธรรมทิพย์มโนศิลป์ไว้นะ
สัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม สการเรบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ภะคะวะตาธัมโม พระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว อิเม สการเรหิ ตังธัมมังอามาเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ที่เคารพครับ ต่อจากนี้
ผู้รักษาการแทนเจ้าวาด วัด เขาเกลียบ ขอเจริญพรท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพร นายสุพลจุลใส ท่านสจสุรเชษฐ์ ไพศวี และบรรดา ท่านนายกทั้งหลาย ซึ่งมีท่านนายก สุธรรมทิพย์มโนสิงห์เป็นต้น ตลอดจนถึงบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือ ที่ได้มาร่วม บำเพ็ญกุศล ความโศกเศร้าเสียใจ จะอธิบายและบอกกับใครไม่ได้มาตรงนี้ คาดว่าแต่ก่อนเนี่ยแหมมันแสนลำบากเหลือเกินแหละ ไม่มีรถจะนั่งไม่มี การเดินทางจะไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน เข้าใจว่าต้องเดินเท้าหรืออย่างมากก็จะต้องขี่ม้าเป็นต้น แต่เพราะเหตุว่าเราใจสู้ เราใจสู้ พอเราใจสู้แล้วก็จะมีความเข้มแข็ง คนมีความเข้มแข็งก็จะมีแรง ในการที่จะทำการทำงานได้เป็นอย่างดี เช่นเช่นกับท่านนายกอภิชา ดังนั้นท่านทั้งหลาย เรื่องที่จำเป็นสำหรับชีวิตเขาบอกว่า เราจะต้องเป็นผู้ แสวงหา หรือจะต้องพยายามสร้างความอดทน เราจะต้องมีสัจจะ สัจจะเราต้องมี เมตตาเราต้องดี เรื่องของความจำเป็นคือขันติเนี่ยจำเป็นจริงๆ ถ้าเราไม่อดทนเนี่ยสู้ไม่ได้ สู้ไม่ไหวไปไม่ถึง ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เรียกกันว่า คนมีเมตตาเนี่ย จะประกอบด้วยการโอบอ้อมอารี วัด
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศล ธรรมา กุศล อาภยากตา ธรรมากมิสมัยเย มาวจรังกุศลัง ตังโอปานัง ติโต มา
ท่าน ปอยธนาฟาร์มโปรดักต์ท่าฉาง เชิญครับ
เอตังโวปะสมโมสุโข
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ไทยทานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ซึ่งเครื่องไทยทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ดวงจิตวิญญาณ นายอภิชาสมชื่อ ที่ละโลกนี้ไปแล้ว หากดวงจิตวิญญาณของท่าน ตกในที่ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากอยู่ในที่สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทิน
พระนะครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญเลยครับ ครบแล้วเชิญท่านประเสริฐทองมณีและคณะ ขอบคุณท่านนายกทั้งสี่นะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา ภโรโค วินาศ เตภวะกวันตรายโย สุขี ทายุโกภวะอภิวา เลสันเน ภวตุสัพพมังคลัง เวนัสตาโส ภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพ สัพพธัมมานุภา นัสทาโส ภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
นมัสการพระคุณเจ้า กราบขอบพระคุณประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติ ทุกคณะที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ คืนสุดท้ายแล้ว เก้าคืน ตอนแรกคิดว่าเก้าคืนนานมาก ไว้ตั้งเก้าคืนนะคะ จะทำให้ดีที่สุด วาระสุดท้าย โดยที่ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ คืนแรกๆก็คิดว่า จะมีใครมามั่งนะ รวมให้เกียรติไว้อาลัยครั้งสุดท้าย คนที่ชื่ออภิชาสมชื่อ ในนามของลูกๆภรรยา ญาติทุกๆฝ่าย ขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ ไม่มีอะไรจะบรรยายได้มากไปกว่านี้ นอกจากคำว่าขอบคุณ ที่สุด
สมาชิกสภาจังหวัดชุมพรเขตอำเภอหลังสวน ฐานบรรจงศักดิ์ลอยชื้นสมาชิกสภาจังหวัดชุมพร เขตอำเภอละแม ผีผีเพื่อนเพื่อนนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นคณะเจ้าภาพรวม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของ พี่ซี่นะครับโดยเฉพาะลูกๆหลานๆนะครับ ในการเสียชีวิตของพี่เกลี้ยงในครั้งนี้นะครับผมจะเรียกพี่เกลี้ยงนะครับในส่วนตัวกันบอกว่ารักหมานะครับพี่เกลี้ยงก็เปรียบเสมือนพี่ชายของผมคนหนึงนะครับพอเราเดินทางมาทางสายการเมืองกันนะครับล้มลุกคลุกคลานกันมาด้วยกันนะครับมาในวันนี้นะครับผีก็ทิ้งผมไปเสียแล้วนะครับแต่การไปของผีในครั้งนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ครอบครัวรู้สึกเสียใจนะครับ อย่างสุดซึ้งนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางจังหวัดชุมพร อาจจะมีคนที่มาก่อนแล้วก็ได้นะครับเพราะว่ามีความรักความผูกพันกันมานะครับเราเป็นนายกกันมารุ่น รุ่นแรกๆกันนะครับผมก่อนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาซักมาเหมือนกันก็ได้สนิทสนมเป็นการส่วนตัวได้รัก ชอบกันมาโดยตลอดนะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่เราช่วยเหลือกันได้เนี่ยเราจะช่วยกันในนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้เราก็ได้เห็นเลยว่าเพื่อนๆนะครับได้มาไว้อาลัยให้กับพี่เกรียง มากมายเกือบทางจังหวัดชุมพรก็ว่าได้โดยเฉพาะครอบครัวของพี่ซี่นะครับ ผมก็ยัง รักยังเคารพเหมือนเดิมนะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้เพื่อนๆนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลช่วยเหลือนะครับพวกเรายินดีนะครับที่จะดูแลในส่วนตรงนี้ให้นะครับเพราะว่าการจากไปในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สูญเสียอย่างมากมายนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนได้นอกจากมีท่านผู้มีเกียรติเนี้ยนะครับมาให้กำลังใจมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสมชื่อกันอย่างมากมายเก้าคืนนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณแม่ครัวเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ช่วยกันให้งานเนี้ยลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัว สมชื่อในวันนี้นะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านเจ้าภาพขาดตกบกพร่องผมในฐานะน้องชายของพี่เกรียงนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับก็ขอให้ท่านรับประทานอาหารเมื่อรับประทานทานเสร็จแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าจะมีนั่งด้วยนะครับอย่ารีบกลับดูนั่งกันก่อนนะครับแล้วก็ท่านที่จะกลับบ้านก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยทุกคนทุกท่านครับขอกราบสวัสดีครับผมสสลูกช้างครับขอกราบสวัสดีอีกครั้งครับ
ขอบคุณ